สวัสดี เอฟ ซี แมวผู้โอนสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับ ส่วนไทยบ้านนอกนี่พามา ตีมิ้มทุกคนแต่ว่าตีอยู่ที่บ้านครับ พอดีผมเคยลงคลิปช็อตคลิปหนึ่งที่ว่ามิ้ม ผึ้งมากินน้ำหวานนะครับ มากินพวก คอนที่ผม คันน้ำมิ้มนะฮะแล้วผมโยนคอนทิ้งนะครับเขาก็มาดูด เขาก็มาดูดนะครับผมผมก็เอ๊ะรังมาอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็หาไม่เจอ นี่เมื่อเช้าผมเห็นมากินอีกก็ลองลองมาดูครับ สุดท้ายก็เจอทุกคนเจอแล้ว ผมรู้ว่าจะมีหัวหวานไหม หัวหวาน ให้ดูครับนี่ครับต้นมะขามนี่ครับ ไม่แน่ใจว่ายังอยู่ไหม เห็นเมื่อเช้า ยังอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ยยังอยู่เว้ยทุกคน โอ้ รังไม่ใหญ่ครับ แต่แม่มากินเต็มเลยนะ มีรังเดียวเองเหรอ นี่ครับ <laughs> รังไม่ใหญ่โอเคเดี๋ยวลองปีนไปดูครับ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ได้มาแล้วครับ หัวน้ำหวานขาด ดูฮะ ยังทำไม่เต็มคอนนะครับแต่ว่ารังเริ่มเริ่มจะแก่แล้ว นะครับถอดไปได้ ส่วนหนึ่งนะครับ โอ้โห ตอนขึ้นไปผมอัดวิดีโอไว้แต่มือได้ไปจิ้มไอ้ตรงหยุดวิดีโอ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นนะครับ โอ้เหนื่อย โอ้ยขึ้นยากมากเลยต้นใหญ่ครับนี่ครับ ต้องใช้เก้าอี้ เป็นตัวขึ้นอีกทอดหนึ่ง อ่ะโอเคทุกคน ช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างครับติดดูลูกสาวนะครับไม่มีใครมาดูช่วยก็เลยไม่ได้ไปถ่ายข้างนอกนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงว่างๆเดี๋ยวจะไปหาผึ้งหลวงกันต่อนะครับผึ้งหลวงผึ้งมิ้มต่อยังไงก็ฝากติดตามกันแล้วแชร์กับช่องผจญภัยที่บ้านนอกด้วยครับ หวานมาก หมูน้ำหวานเยิ้มๆเลย เนี่ย อืม ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้มันต่อย นิ้วต่อยปาก อืมจามเลย โอ้น้ำตาแตกเลยทุกคน โอ้เจ็บโอ้โดนมิ้มต่อยปากดูด้วยทุกคน อืม เดี๋ยวมิ้มต่อยปากครับโอ เคทุกคนเราจะกินโชว์สักหน่อย นี่ เห็นไหมเห็นตัวไหมอ่าโดนแล้วผมโดนไปแล้ว โอ้เริ่มบวมแล้วทุกคน โอ้ โอ้ ย้อนแสง โอเคทุกคน โอ้ เจ็บ โอ้ต่อยปากเจ็บมาก เจอกันคลิปหน้าครับไป กลับมาก่อน